ลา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 ฮ่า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 ว้าวแม่มก่อนยูฮู ว้าว ฮ่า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  ดูดูฮูฮูฮู ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า ไปโห ว้าวว้าวนี่ตัวแรกย่า แบ็คแพน เธอฮ่าฮ่าตามหาตัวแรกกันเลยเจอแล้วหนึ่งตัว ว้าวฮ่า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  ต่อไปโหนี่นี่นี่โหไอรอนแมนยูฮูโอ้โห ว้าวว้าวว้าวจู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 เจอแล้วฮ่าฮ่าฮ่าของเล่นใครเอามาขโมยข้าไปเนี่ยฮ่าฮ่า ต่อไปดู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 โหนี่นี่ตัวหนึ่งว้าว เดือฮัก ฮ่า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 โอ้โห ว้าวว้าวว้าวข้าเจออีกตัวหนึ่งแล้วฮ่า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  ดูดูดูโอ้โห นู่นอีกว้าวโอ้โห ยูฮู นี่ฮ่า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 สไปเดอร์แมนเลยซุปเปอร์แมนว้าว ดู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 ฮ่าฮ่าฮ่าใครเอามาทิ้งไว้เนี่ยฮ่าฮ่าเราขโมยกลับบ้านเลยฮ่าฮ่า โอ้โหเต็มเลยนี่ดูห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 ูนี่สไปเดอร์แมนฮ่าฮ่าฮ่านี่ฮ่าฮ่า ว้าว โอ้โหยังมีฐานด้วยดีๆอยู่เลยเนี่ย โอ้โหใครเอามาทิ้งไว้เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยโอ้โห buffalo ว้าว buffalo ควายโอ้โห โอ้โห ฮ่าฮ่ามีเจ้าควายด้วย โอ้โหใครเอามาทิ้งไว้ฮ่าฮ่าเอากลับบ้านเลยฮ่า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  ต่อไปฮ่าฮ่าอยู่ไหนอีกสักตัวหน้าไหนโว้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมูหมูพิง โอ้โห เราเจอหมูด้วยวู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่าโห เราก็ได้หมูกลับบ้านอีกตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปหาของเล่นกันต่อเลย ดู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 เฮ้ยเฮ้ยเห็นขาแล้วนู่นนู่นเห็นขาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ว้าว dog อ้าวใครเอา dog มาปล่อยที่สวนสาธารณะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อ๋อ ยังมีอีกไหมหาเฮ้ยอะไรแบบ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้ โอ้ เจ้าม้ายูนิคอร์นโอ้โห ยายทำไมมันเป็นตัวผู้แน่เลยหน้าตาไม่สวย ได้ไหมยา โอ้โห นี่ ไปพาเดินกลับไปหาเก็บ กลับบ้านนี่ไปแล้วลุย ฮ่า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 ไปเลย โอ้โห ไหนมีตัวอื่นอีกไหมโอ้โหนี่เจอแล้วยังอยู่ที่เดิมนี่เอง ว้าว ธานอส ย่าฮ่าฮ่าข้าตามพวกกลับมาได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า ดูดูดู ดูดูดูฮ่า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 คอง ว้าฮ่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 า ฮ่าฮ่าฮิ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 ฮ่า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  ไปแบ็คแพนเตอร์ฮ่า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 โอ้โห ฮ่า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  ว้าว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  บอยสไปเดอร์แมนอย่าฮ่าไปใหญ่ไปใหญ่จิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อก ว้าฮ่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 า วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ว้า ไปไอรอนแมนฮ่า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 
All right, Cap, this won't kill you, but it ain't gonna tickle either.
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าดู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 ฮ่าฮ่าฮ่า ไปฮ่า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  ว้าวนี่ ฮ่าฮ่าดิฮักฉีดิ ฮิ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  ฮิฮิ ฮิฮ่าฮ่า I am good ว้าวโอ้ กิ้วจิกิ้วจิกิ้วว้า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 ว ฝากกดติดตามด้วยนะน้องๆฮ่าฮ่า ป้ายคล่อง ฮ่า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  ว้าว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  คิงคองคิงคองฮ่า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  ป้ายโหไดโนเสาร์ว้าวเจ้าตัวเขียวโอ้ ฮ่าฮ่าดูตัวแดงดิ ว้าวโหร้องเหมือนกันนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ไปเราไปตามหาของเล่นกันดีกว่าดึงดึงดึงว้าวนี่เจอรังของเล่นแล้วฮ่าฮ่าใครมาทำตกไว้เนี่ย ไหนดูดิโอ้โห นี่เป็นไง ว้าวฮู้ฮู้ ลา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 ฮ่าฮ่าฮ่าตัวไหนอีกนะโอ้โห ว้าว นี่อีกโอ้นี่เจออีกตัวแล้ว โอ้ ว้าวนี่ฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว ฮ่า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  ไปเราไปตามเก็บของเล่นกันดีกว่าฮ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 ่า ลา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 ฮ่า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 โอ้โหนี่หนึ่งกองฮ่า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  โอ้ในตะกร้าก็มีอีกยี่ นี่ ฮ่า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 โอ้อยู่เต็มเลยไปเราเก็บดีกว่า เราเก็บในตะกร้าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราไปตะกร้ามาดีกว่าเดี๋ยวลืมไป เดี๋ยวตะกร้ามาเก็บก่อน เดี๋ยวเราจะเอาของเล่นกลับบ้าน เราได้ของฟรีแล้ววันนี้ฮ่านี่ ฮ่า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  ว้าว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 นี่หนึ่งตัวฮ่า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  ฮ่า ว้าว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 โอ้โหเต็มเลย ฮ่าฮ่านู่นตรงนู้นด้วย ไปเก็บกันเลยย่าย่าย่า ว้าวลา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 ฮ่าฮ่า ว้าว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  เฮอแอมกูจิฮิวฮ่าฮ่า เดฮัก ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวธานอสก็มีฮิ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  ฮิฮิฮิ ฮ่าฮ่า ว้าวได้ของเล่นเต็มเลยนะวันนี้ฮ่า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  วู้ฮู้ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเต็มตะกร้าเลยวันนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮู